เดี๋ยวอยู่ที่นอกบกคุ้มก่อน
ตัวนี้ก็สิเป็น907
ตอนนี้มันแม่นเด้ตอนนี้เดี๋ยวผมเขียน
เอาที่ว่าถ้าถูกงวดนี้นี่จะหนีเข้าถ้ำเลยเหรอครับปู่
ท่านทรงมาขึ้นทำแล้วมันไม่ใช่ เลข907เลขสเต็ปเป็นเลขล่างสองตัว
อืม
ล่างสองตัว
มันสิมาเลขล่างสองตัว
เฮ็ดมือขึ้นเฮ็ดอีกแล้วล่ะมันว่านั่นน่ะเฮ็ดแล้วพันแล้วมันนึงก็มาเอาไปแล้วเพิ่นมึงสองคนมึงกูหลอนน่ะ960
มาใหม่บ่
ตัวเดียว
960ค่ะ
ตัวอื่นมาต้องโละออก
หืม โละจังไหนละปู่
นี่คือฟันธงมาเฮาสิ ฟันธงเฮาสิ เดี๋ยวแน่นอนนั่นนะคือมื้อนี้นะ
โอ้วันนี้คือเอาแน่นอนเลยใช่ไหมครับปู่
แน่นอนตัดแล้ว
ที่ปู่เรียกพบคือวันนี้คือแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
ไม่
ชุดนี้
ชุดนี้เลยที่ว่าจะทำแล้วพอเลยนะ
อืม
ฟันธง
พอเลยนะฟันธงเลยถึงทำมันถึงทำมันผิดนะเอาบทผิดนะ
ครับ ก็คือวันนี้คือแน่นอนเลย
แม่นคนมาวังถือแล้วแต่ว่าเนี่ยเขาพันมันเลยนะ
ครับ
หลายถึงเขามาหันปล่อยไปหลายมือก็สิมาถามไปแน่เนาะแน่หมอหลวงปู่เนี่ยโอ้ย บอกหลายคน แต่เบิ่งเอาเองครับ
ปู่เขียนให้
ติดตาม
ให้แม่ค่ะปู่ มันให้ปู่เขียนให้ดีกว่า
ก็ต้องไปดูน้ำมนต์นู่นเด้อทำไปแล้วแล้วก็อยู่ในอ่างนั่นแหละ
โอ้ครับผม
มื้อนี้มื้อสรุปปู่จะให้ตัวใดแขนปู่
สรุปแล้ว พอทำเสร็จแล้วบอกแล้วทีนี้บอกแล้วเดี๋ยวจะไปเฮ็ดอยู่พุ่น น้ำมนต์ ทำแล้วเฮ็ดน้ำมนต์ปุ๊บมันสิคือกันบ่
จะทำวันไหนครับปู่
มื้อนี้เฮ็ดนี่เสร็จเลยพอเลย
โอ้วันนี้คือ โอ้ถึง
ทำมาขึ้นสรุปแล้วมาขึ้นแล้วได้แล้วแต่ว่ามื้อนี้ก็สิว่ามันก็เฮ็ดอีกปุ๊บมันสิขึ้นคำบอกบ่
ครับ
เฮ็ดอีกปุ๊บก็เป็นอีกกับแม่นั่นน่ะเท่าเลยปุ่นนี่
ปู่เขียนลงให้แน่ค่ะ
ที่ทำมานี่
ขึ้นได้ตัวใด
ที่ทำมานี่มันตลอดมาเลยนะอัน60 90เนี่ยอันเบิดอยู่น่ะตั้งแต่630 9 930 630เนี่ยวนมาตลอดมันก็คือกันเบิดตลอดบัดนี้โยมก็มาถามคนมาถามหลายเลย
โอ้
ก็แปลบางเที่ยแหละมาเฮ็ดอีกตลอดเนี่ยก็เป็นอีกเก่าน่ะบ่เป็นอื่นมาไกลน่ะ
630 930
เป็นตัวเดียวน่ะบ่ทิม0 60 9 70 9น่ะ
60 70
6กับ9ตัวกันหรอกเขาตีกับหัวกับหางซื่อ แต่เราเห็นแล้วดูแล้ว
ปู่สิฟันธงบ่ค่ะ
ฟันธงแล้วนี่
ฟันธงตัวนี้
เขียนตัวนี้ค่ะ
เนาะสองตัวล่าง
สว่าง
มองไม่เห็นเลย
สองตัวล่าง
ชัดเจน
สองตัวล่างนะเนี่ยสองล่างคือ20 02
อันนี้คือฟันธง แต่วันนี้จะปู่จะทำคือว่าจะย้ำว่ามันจะเหมือนตัวนี้ไหม
แม่นทำแล้วทำแล้วไม่ใช่ว่ามันเป็นอย่างไรตัวเด้
ครับ
มือนี้เป็นมือฟันธงเลย
ฟันธง
ไปบุรีรัมย์กับไปเฮ็ดเอาได้ตัวนี้บ่ปู่
ฟันธงนี่นะฟันธง
ฟันธง
โ
โอ้ตัวฟันธงเลย
โอ้ปู่เขียนให้เองเลยนะครับผมฟันธง
ห้ามถามบ่อย
นะ <laughs> รับสายนี่โทรศัพท์นี่ไม่เลย
ห้ามถามบ่อย ชุดฟันธงใช่ไหมครับปู่
ตรงไปแล้ว ที่2กับ3 3กับ3นี่เบิดละ ไอ้เนี่ยที่ว่าแยกให้นี่คือแยกให้แล้วนี่ แยกให้มันก็แยกกับว่าแยกเรามักล้างกับตัวนั้นนะ
โอ้960เนี่ยแหละครับ
แม่น เพราะว่าตัวแรกมันไม่ได้แล้วล่ะมันคนคนซื้อก็ไม่ได้หรอก ถ้าคนแรกซื้อตัวก่อนซื้อไปแล้วนะโอเค
ครับ
ได้ มา
กินกัน สุดฟัน
ก็คือวันนี้จะเป็นชุดฟันธงเนาะปู่เนาะ
เบิ้งกล้องไว้แล้วก็ไปใส่ตะปูนได้บ่เนี่ยมันจะแม่นบ่บ่
ครับ
ตัวเดียวกันบ่
ที่ถ้า
ตัวนี้
คนเขาทำมานี่ มันทำหลายเมื่อยเมื่อยเขาเห็นจากว่ามันเป็นจะได้เห็นจากอยู่
ปู่เฮ็ดมาหลายมื้อแล้ว เฮ็ดจนเมื่อย
เที่ยงคืนเหมือนเดิมว่าคนนอนเลย เขาเฮ็ดเที่ยงคืนมันเฮ็ดดิที่ทุ่มนึงอย่างนี้เที่ยงคืนไปเฮ็ดอยู่ เฮ็ดขึ้นลมแห้งมันหนาวหนาวนี่เที่ยงคืนมัน
เป็นตาย้านแบบปู่
ลมพัด ลมพัดลมสาดมามันสั่นลมแห้งเลย เป็นที่เก่าน่ะที่เบิ่งหลักฐานก็มี
เด้อค่ะ
เพื่อถือคนนี้ก็จวด
ย้ำอีกแน่ปู่
มาให้รถน่ะ
ตัวใดน่ะปู่น่ะ
ไปถือ 3ตัวมาได้รถบ่ขี่มารถ
ขี่มาโหลด
มาสั่งอันนี้ซอยแน่
ชุดฟันธงนี่ตัวไหนครับปู่ครับ ฟันธงเนี่ยครับผม
960บ่เนี่ย
960
960แล้วไอ้ตัวเก่าๆที่ผ่านมาล่ะครับปู่
ก็นั่นแหละตัวแรกกับตัวสุดท้าย
ตัวแรกกับตัวสุดท้าย
ตัวแรกคือ930
930
630 630
โอ้630อันนี้คือตัวสุดท้ายคือ960คือไม่เปลี่ยนแปลงแล้วใช่ไหมครับปู่
เปลี่ยนแปลง
เอาใครดูคลิปนี้
เพิ่งฟ้าห้องฟ้าห้องมือที่ตัวนี้ก็แหละนอกจากตัวเองเด้อ ห้องให้ก็เปลี่ยนดอก
เอาให้ก็บ่เปลี่ยนนะปู่เนาะ
ครับ
โอ้ยรับ
เบิ่งโอ้ยหักกันเนาะ ฟันธงไปแล้วออกไปแล้วนำหน้าไปแล้ว6 9 0 930
930
ซื้อเลย
อันนี้เด้อปู่บัดนี้
มันจะอั้นเด้
930
เป็นไงล่ะ
มันตัวไหนครับ
ผู้ใดด้อยเนาะ
บ้านเฮาหมดแล้ว เป็นพิษแม่ยิ่งเป็นพิษต่อมามันมาอาจารย์ตามหาอยู่ตลอดเลย
เอามาถามหวยเนาะ
อ๋อ630ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ FC ครับผม
เอาคือเก่า
เอาเหมือนเดิมครับ อันนี้คือเป็นตัวกันท่าน
ตัวกัน
เอาเดี๋ยว
ตัวฟันธงตัวฟันธง
บ่กันได้ฟันธงเลยมัน
ตัวนี้คือตัวฟันธง ตัวเดิมไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับปู่
ตัวเดิมนี่ตัวเดิมไม่เปลี่ยนอันนี้ บรรทุกให้แล้วนี่
โอ้
อันนี้เป็นตัวฟัน
ตัวแรก
ตัวนี้คือตัวฟันธงเนาะ
ธงอ๋อค่ะ ตัวฟันธง
ไล่ตัวแรกฟันธงไหมครับ
ตัวแรกก็ฟันธง
<laughs>
ตัวแรกตัวท้ายนั่นแหละ
อ๋อก็คือว่าได้มีทั้งตัวแรกทั้งตัวสุดท้าย แต่มันก็มีหนี90 60นะปู่เนาะ
ไม่มี
ก็ตัวเลขก็930มันก็90เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็62
คำที่ว่า 960หรือว่า930เนี่ย9630เนี่ย930เขาเอาเลข6กลับหัว
ใช่
โอ้ครับผม
เป็นเลข9 คนไม่เข้าใจ
ครับ
มันจะมีหลายตัวแต่คนไม่เข้าใจเนี่ยบางคนว่าถือปึกคักแท้โอ้ยปึกกระโพดปึกคักตรงนี้แต่สนุก
<chuckles>
ให้เขียนให้ทุกตัวมันก็หลายตัวตัวนั่นดอก
เออ
เขาจะเขียนให้สั้นนอกก็แยกให้มันตัวสองหลายตัวมันก็หลายตัวอยู่แล้วมั้งอันพักตัวเดียวก็ไม่รู้เขียน960นี่แหม
ครับ เออ
ฟันธงตัวนี้
ล่าง62 20ตัว
อืม
ถ้ามันจบไปตัวล่างบนมันบ่ถ้ามันจบแล้วมันมีอย่างไร
ฟันธงเลย
ตอนตรง ถ้ามันจบแมนจบเลย
960 กับ62
62นี่คือล่าง
62นี่คือล่าง
620นี่ล่าง
รับสายไหมเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ
ล่าง
แต่ว่าวันนี้พระอาจารย์ก็จะย้ำให้อยู่ว่ามันจะมา960ไหม
ย้ำอยู่ อ้าว
แดดเนาะ
โอ้
960มาแล้ว
<chuckles>
360ก็มันก็360มันก็ตัวแรกกันละก็ซื้อได้มันก็นั่นละมันก็
เขียนใส่กันเลยเนาะ
ไปกันว่ามันจะอั้นแล้วเขาเลยบอกว่าทำปันธงให้
โอ้อันนี้คือชุดฟันธงนะครับ
คือความชัดเจน
มันซื้อไม่ได้มันซื้อไม่ได้แล้วไอ้360น่ะ930น่ะนะ
ชัดบ่เนาะ
เราก็จะไปซื้อหลายๆตัวซื้อตัวเดียวไปเลยมันจะซื้อหลายตัวมันก็หลายตัวจะเป็นหลายตัวความถูกเราต้องซื้อมากๆเลยนะซื้อตัวละพันนั่นน่ะถึงจะรวย960เนี่ยซื้อตัวละพันไปเลยถึงจะรวยซื้อตัวนั้นไม่รวยหรอกซื้อหลายๆตัวมันถูกน้อย20
อืม
บาท30 บาทมันไม่อะไรหรอก
<chuckles>
62นี่ก็ตัวเก่า
ซื้อตัวละพันไปเลยเนี่ยมันถึงจะได้เป็นแสน มันไม่ได้เพราะนั้นเรามันจะซื้อเราซื้อเลขตรงนั้นมันจะอะไรหรอ ถามหวยก็ต้องถามตัวมากสิ ใครซื้อเล่นโอ้ยมันซื้อทำไมซื้อเล่น
อันนี้ตัวเน้นเนาะ960
ซื้อไม่รวยซื้อทำไมซื้อหวย
960ใช่ไหมครับปู่
ซื้อไปก็ไม่ขาดซื้อไปคุณซื้อตัวเนี่ย
เออ
690นี่
ฮะ
960
960อันนี้คือฟันธงใช่ไหมครับ
ครับ 069
เออ
ลัง6220นั่นเที่ยว
อืม
ตัวแรกถึงห้องมันหายกับที่ใบดอกเขาเสาขายแล้ว
ตัวแรกเขาเซาขายแล้ว
360เนาะตัวแรกนั่นเทิงห้องเทิงไห้ก็บ่ได้ว่าติเขาเซาขายแล้ว
คนยางเห็นคนยางคิดเรียนนี้เลยสลับมันน่ะเรียน ปกติเรียนออกรวด
อ
เออ
แต่เมื่อ
ืมเขาเรียนหนีจากเลย
ปวดเขาเป้าไว้ไว้
<laughs>
<laughs>
960 62แล้วก็02ใช่ไหมครับปู่
ตัวเดียวแล้ว960ไปเลยบอกเขาเนี่ยบอกขายเขาด้วย
960 โอ้ชุดฟันธงเนาะ
ตัวนี้ไม่รวดนี่ให้เขาดูเองตัวนั้น
อืม
บอกเลยว่าหลายตัวอีกละหลายตัวแท้
เออหลายตัวแล้วเนาะ
บอกเก้าตัวเดียวก็สิเอาแค่นี้ตัวเดียวเนี่ย
<laughs> เออ
960
960
960ก็เนี่ยแต่ตัว
ชุดฟันธง
690 ก็ได้
ชุดนี้จะเป็นชุดฟันธงนะครับ FC ครับผม 960
หรือ 096 ก็ได้เพราะตัวเดียวกันนั่นล่ะคุณแม่เอ้ยอยู่หลายตัวเนี่ยเจ้าสีเลยว่ากลับจีดอกเพียงสิ
แล้วปู่จะไปทำพิธีอะไรอีกครับวันนี้
ไปงั้นแหละคนเห็นดู
โอ้จะทำพิธีแบบสดๆให้คนเห็นเลยว่ามันจะมา960ไหม
งานไม่ต้องบายหรอกวางไว้รวดนี่
มันต้องย้ำใช่ไหมครับปู่ เออเอา
มันเสียเขาอยู่ เขาเสียจะตัดมือถิ่นดู
บ่เสียก็สร้างว่าติปู่
เฮ็ดจนนี่จนตาคนหมดเลยนี่เสียอยู่ไหน
ตัวใดตาโกนปู่
มันคุยแล้ว
<laughs> หลวงปู่ตาโกนบ่เอา
นี่มันเสียแล้วเรารับน้อมมาเนี่ยครับ
อืม
นอนเลยสิ ปีนึงที่สองก่อนเนาะเขาเบิ่งอยู่เขาก็ย่านเนาะเขาก็ย่านตัวเอฟซีบ่ได้กัน
บัดเสือกเส้นไหมนี่จ้อเหรอบ่ปู่
เสียสิแม่จีนกายให้รวดแย่เขาดอก
จั่งใดก็เข้าเพราะว่าเอาครั้งแรก
แค่แรกนอนเอาเฮ็ดเอาไว้เบิดแหละรับตาเฮ็ดจังได
อืม
ความก้นเฮ็ดจังไดเด้เรียกกัน
อืม
เดียว
ยินคำนี้ว่าสื่นใจแห้งแต่
อืม
มีแห้งยาวๆเลย
ภาคกองก้นไปเลยจะไปยัง
นอนอยู่กับถือ
คือ ปู่ก็กลับมาจากบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ
กลับมาไว้นอน
บ่ได้นอนมื้อคืนมาเอาย้ำอีกมื้อคืนก็ได้
ถามมาพอบอก กลับมาพอว่าไอ้เลขเขาเอาโอ้ยนี่ดอกผมพอที่นี่เดียวแต่ดอก
ก็คืองวดนี้ฟันธงเลยนะปู่เนาะฟันธงแล้วนะครับ
บ่เลขเสื่องไม่แม่ว่าบ่เป็นตามีแห้งใจให้
ไปฮอดพุ่นก็เสียกไปฮอดบุรีรัมย์ก็เสียกเลยเอาเสียกเนี่ยโอ้ ตายแต่ก็แก่ตายแล้ว
อืม ซื้อโต๊ะ
ชุดฟันธงนะครับ
ซื้อโต๊ะเท่าใดก็ปู่
โอ้ยตัวละพันไปรถนี่มันก็รวย
โอ
<laughs>
้ของอาจารย์คมนี่ซื้อน้อยบ่ได้
ถามเขาซื้อมือตัวละ2 บาทโอ้ยดูถูกเขาแท้เจ้า